เปิดค่าการมองเห็นยามบ่ายค่ะคุณผู้ชมอมาภรณ์Channel ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เปิดค่าการมองเห็นยามบ่าย มองเห็นยามบ่าย สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ไลฟ์สดทางหน้าต่างอีกแล้วค่ะ ชมวิวสวยๆทางหน้าต่างอีกแล้ว ชมนก มีนกเขาเดินมาด้วยค่ะ มีนกเขาเดินมาด้วยค่ะคุณผู้ชม นกเขาเดินมา อ้วนตุ๊บเลยค่ะ เอ๊ะ นกเขาหรือนก ไม่แน่ใจอีกแล้ว นกเขาหรือนกพิราบ ไม่แน่ใจค่ะ ว่านกเขาหรือนกพิราบ มาแล้วมาแล้ว มากินตัวแมลงค่ะคุณผู้ชม หลังฝนตกก็จะมีตัวแมลงมากมายค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นต้นใบกาค่ะคุณผู้ชม ต้นใบกาก็คือเป็นตัวยาสมุนไพรของคนบนฟ้าค่ะ อาภรณ์ก็เลยอนุรักษ์เอาไว้ไม่ได้ตัดทิ้งค่ะ ก็เลยปล่อยให้โต ปล่อยให้โตแล้วก็อุ้ยนกตีกัน ปล่อยให้ต้นโตแล้วเป็นที่อาศัยของนกค่ะ เป็นที่อาศัยของนก นกก็จะชอบ มา <coughs> อาศัยตรงนี้ค่ะ ชอบมาอาศัยตรงนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขา เป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับนกค่ะ ก็คือไม่มีใครจะมาทำร้ายเขาได้ตรงนี้ค่ะ คือไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะมีแบบว่ามีหนังสติ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิงนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ นกก็ชอบมาอาศัยตรงนี้ค่ะ ไหน
อยู่ข้างหลังแม่
อ้าวแล้วแม่ลืม เนี่ยค่ะ
แม่จะมีส้มตำ ตำซั่วใส่กุ้งสุกใส่ข้าวโพด
นกชอบมาอาศัยตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็แดดก็จะไม่มีค่ะตรงเนี้ย ก็คือบ้านเป็นบ้านสองชั้นก็คือสามารถบังแดดได้ บังแดดได้แล้วความร่มรื่นตรงนี้ก็จะตามมาค่ะ ตอนนี้ก็แดดอ่อนๆแล้วค่ะ ตอนนี้เที่ยง 45 พอบ่ายไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น ร่มรื่น ร่มเย็น แล้วก็ลมพัดมาทางหน้าต่างนี่ก็เย็นสบายค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าอมาภรณ์ไลฟ์สดตรงหน้าต่างก็เลยมีเหล็กดัด มีเหล็กดัดติดนิดนึงค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ขออภัยด้วย เพราะว่าถ้าไปตั้งกล้องข้างนอกนี่ก็ไม่สะดวกค่ะ ไม่สะดวก แล้วก็ อุ๊ย เอียงกล้องแบบนี้ได้ เดี๋ยว แพร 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 เอาอันนั้นมาหนุนให้แม่หน่อย ค่อยๆมานะลูก เอียงกล้องได้อะลูก ไม่ต้องติดลูกกรงเร็วๆสิ เนี่ยหนุนแค่ครั้งเดียวแม่จับไว้ หนุนขาตั้งกล้องให้แม่นี่เนี่ย
เอาอะไรหนุนลง
นั่นไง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 สีส้มน่ะสีส้มน่ะตรงแมวน่ะ เนี่ยภาพสวยเลยภาพสวยเลยไม่ติดลูกกรงลูกน่ะสีส้มข้างหลังน่ะ นั่นแหละเอามา เอามา อย่าโดนนะอย่าโดนอย่าโดน อย่าโดนเพราะว่า แม่เสียบนี่ไงได้คุณศักดิ์เกินร้อยขอบคุณมากๆคว่ำสิลูกคว่ำไม่ได้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงค่ะคุณศักดิ์ให้ลูกสาว ค้ำ ขาตั้งกล้องให้ค่ะโอเคได้แล้วลูกได้ละได้ละจะได้ไม่ติด
อยู่นี่
เหล็กดัด จะได้ไม่ติดเหล็กดัดเพราะว่าไลฟ์สดทางหน้าต่างเดี๋ยวนะอาภรณ์ขอใส่ประแจให้ก่อน โอ้ยกว่าจะได้วุ่นวายวุ่นวายขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ คุณศักดิ์เกินร้อยขอบคุณมากๆค่ะตอนนี้ก็ไม่ติดเหล็กดัดแล้วค่ะไม่ติดเหล็กดัดแล้ว ก็ได้ชมบรรยากาศ สวยๆร่มรื่นร่มรื่นค่ะ ขอบคุณมากค่ะสติกเกอร์รัวๆจากคุณ ศักดิ์เกินร้อยค่ะคุณศักดิ์เกินร้อยสติกเกอร์รัวๆขอบคุณมากๆค่ะอมาภรณ์Channel ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ บรรยากาศเริ่มร่มรื่นแล้วค่ะแดดเริ่มไปทางฝั่งโน้นแล้วค่ะฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทิศตะวันออกค่ะ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านค่ะต้นไม้นี้อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านค่ะ